เอาละฮะสวัสดีครับทุกท่านครับพบกับ AK7 Channel และก็น้องโอตี้อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะไปทำอะไรกับน้องโอตี้
วางไอ้โง่ครับ
จะไปวางที่ไหนยังไงเดี๋ยวโปรดติดตาม
A few moments later.
เอาละฮะตอนนี้เราถึงหมายของเราแล้วนะครับน้องโอตี้เราอยู่ตรงไหนครับผม
เป็นบ่อธรรมชาติก็เป็นบ่อแบบ ก็ไม่ใช้แล้วครับ
ครับผมสำหรับเหยื่อเราจะใช้อะไรวันนี้ครับ
ลูกปาล์มครับ
วันนี้เราจะใช้เหยื่อใส่ไปข้างในเป็นลูกปาล์มนะครับเป็นลูกปาล์มร่วงแล้วก็ลูกปาล์ม สดจากต้นนะฮะ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้องออโต้นะครับน้องโอตี้แล้วก็น้องมิมี่นะฮะ เราจะมาเก็บกู้นะครับไอ้โง่นะครับของเราที่วางเอาไว้นะครับเมื่อวานนะครับอ่ะ วันนี้เดี๋ยวจะให้น้องๆนำไปที่หมายนะครับไปเลยครับผม
ไป
นี่ครับตูดน้องออโต้นะ
โอ้ยล่ะ
ตูดน้องออโต้นะ
โอ้ยล่ะ
โอ้ย
ไม่จบนะ
เร็ว
เอาไว้ข้างบนกัน ไอ้เติ้งไม่ต้องลงมึงบอกไม่ลง
ไม่ได้บอก
แล้ว เนี่ยเติ้งบอกว่าไม่ได้ลงมันไม่ลงเลยค่ะเดี๋ยว
คนเอาแล้วนะฮะทุกคน ตอนนี้เราจะกำลังจะเก็บกู้เรามาดูครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม้ที่
โอ้ย ยกตั้งแต่ใต้เลย
แล้วใครอยากจะตายอ่ะเอาอยากอ้วน
เดี๋ยวไปโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลูกปืนนี่
เดินนี่ก็ป้องโอ้
โอ้โหทุกคนอุ้ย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  อุ้ยอุ้ยทุกคน อุ้ยมีกุ้งมีปลา
ใหญ่มาก
โอ้โหทุกคนเห็นไหมเห็นไหม
ยิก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 
อุ้ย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 
อย่าไปอยากแต่ลังอย่าไปอยากแต่ลัง
อุ้ยทุกคนโอ้ย
ไอ้ที่จะไปเดี๋ยวไปไอ้ที่
ไป อยากไปลังไปอยากไปลัง
นี่คือเหยื่อลูกปาล์มของเรานะ โอ้
อุ้ย
ยโอ้ยทุกคนโอ้ย
ตีตุกอัน
โอ้ ยโอ้ยระวังระวังเดี๋ยวมันออกไป โอ้ ไม่จ่ายเอก หรือ อย่าดึงให้ตึงนะ
เบลอจริง
ดึงไว้ดึงก่อนเร็วๆดึงก่อน
ฮะ อะไรมี
นี่หลกกุ้งเต็มไม่เลยเดี๋ยวล้นเฮ้ยหลกกุ้งนู้น
ไม่เอาไม่เอา โอ้นี่
อุ้ยอุ้ย
A few moments later.
ทุกคนครับมันเยอะมากวันนี้กับข้าวของเราครับกับดักไอ้โง่แล้วก็ เหยื่อลูกปาล์มนะฮะเหยื่อลูกปาล์มนะครับเร็วเร็วเร็วพาขึ้นก่อนพาขึ้นก่อนมีเดินขึ้นก่อน เดินละกันล้างต่อท่าน
ไอ้เจ้ายกตรงตามเลยอย่าเพิ่งไปก่อน ยกตรงตามขึ้นไปอย่าไปติดไม้ติดหินอะไรเลยนะ
ดึงให้ตึงเดี๋ยวกูงงมัน
ยกขึ้นเลย
ดึงมัน
ก็ให้คนแรกไป
กล้องอาจจะเบลอนิดหน่อยนะคะถูกน้ำ
ติดกับ
นี่นะครับ
มันก็กุ้งรุดกุ้งรุด
ไม่ปื้อ
เก็บเลย
นี
ไม่ตัวนั้นมึงกว่าเนี่ย
่ วาย นี่นะครับกุ้ง
ดี
รุด
มาโต้มาโต้มา
รุดได้ตัวเลยเนาะ แสดงว่าในนู้นเขารุดหรือเขารุด
เร็วเร็วเร็วเหยียบเหยียบไป
เยี่ยมไป
เร็วไปเตี้ยเดี๋ยว
ทีแรก เอาได้มา
นี่ครับ
มันจะมา แต่ครับนี่
ว้าวทุกคน
ลองดิ
ทุกคนครับทุกคนครับ
นี่คือตัวที่สองนะครับ
อู
ไม่ได้มีแค่2ตัวนะครับยังมีอีกครับ
้ มาใส่ซอส
น้อง
นี่มีอะไรใต้
ไอ้มันบอกแล้วว่ามันยิกไม่ได้
ผมติดอยู่นี้ไปเลย เดี๋ยวตัวเต้าก่อน
นี่
นี่ออกมาแล้วนี่กูงงไม่เลยนี่โอ้นี่ตัวนี้หลอกขาตัวเต้าเลย มา เอาต้ม จ่ายตัวมึง
นี่เดินมาเลย ไม่เดินได้หรอครับ
นี่
เนี่ยครับมันยังมีอยู่อีกครับ
ลอกมาแล้วนี่
เยอะมากเลย
นี่เดี๋ยวเรา
คุยกันนะ ไหนอะลูกความ
โอ้ละ
เนี่ยครับ
ทุกคน ไปเดี๋ยวไปลากัน
ว่าตุ้งมันดิกไม่ได้มันติด
ติดนั่นวายอันนี้วายปลานี้แหละ วายปลานี้
นั่นนี่
ว่าตุ้งมันก่อยแกมัดนะตัวนี้
เอามา
กุ้งลอกคราบนะครับ นี่ นี่แหละครับปรุงน้องตี้
ใกล้ปุ่ง
<laughs> ไอ้กวนแต่ตัดออกเอง
นี่ทุกคนมาดูน้องมิมี่มาดูแล้ว
อุ้ย
นี่ครับ นี่ทุกคน เห็นไหม
ไม่ค่อยเห็น ตรงกลางไปได้ยังไง
ไม่จ่ายมิมี่นี่กองอยู่เห็นไหม นี่ทุกคนดู เยอะแยะเลยครับ มันก็จะมีของให้เรากินเยอะแยะมากมายนะครับ ไม่อดตายครับอยู่บ้านครับ บอกเลย
ปลาได้
ตอนนี้นะครับต้องบอกว่าพวกเราไม่ได้กลัวโควิดครับแต่พวกสัตว์น้ำครับจงกลัวเราได้เลยครับผม หาเขาเลยหาตรงเลย
เก็บลูกปลามกกันแล้ว
อุ้ยเจ็บ มัน
ให้ไปตีมันครับ นี่ดูทุกคน
นั่นอย่างตัวเลย
ทำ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 โอ้ได้กุ้งตัวใหญ่อีกแล้วเอาถุงใหญ่มา
เอา
เดี๋ยวเราจะให้ดูผลงานทีเดียวโดยรวมนะ คุบใส่ก่อน โอ้โหอะไรเนี่ยมันกระโดดอยู่เนี่ยทุกคน ปลาบูนะครับอ๋อผมเพิ่งเคยเห็นนะครับทุกคน ปลาบูของเรา สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา แต่น้องยังตัวเล็กนะครับเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะเพราะว่าถ้าเราปล่อยตัวเล็กวันนี้วันข้างหน้าเราจะได้กินตัวใหญ่นะครับตัวแค่นี้เรากินไม่อิ่มนะครับเดี๋ยวเราให้น้องตี้ไปปล่อยนะครับ เอาละทุกคนดูครับ นี่คือ สิ่งที่เราได้มานะครับจากการดักไอ้โง่นะครับ เราใช้เหยื่อลูกปาล์มนะครับโอ้โห ได้กุ้งเยอะมากนะครับกุ้งนี้เอาไปยำนะฮะ หรือจะเอาไปสานต่อด้วยการเอาไปทำเหยื่อตกปลาก็ได้นะครับนี่ครับไปตกปลา ดุกทะเลนะครับ โอ้ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปปล่อยน้องปลาบูนะครับทุกคน นี่อุ้ย เกือบตีลังกาครับ นี่เดี๋ยวจะให้น้องกลับคืนสู่ธรรมชาตินะไปเลยลูกไปเลยไปเลย
ไปเดี๋ยวนี้ เราตามแล้วก็เรานี้
รอดไหมรอดไหมรอดไหม เดี๋ยวลองรอน้องแป๊บนะครับ น้องจะรอดหรือเปล่าน้องไปแล้ว
กระโดด
เอาละฮะทุกคนวันนี้ความสนุกของเราใน EP นี้นะครับก็ได้จบลงแล้วนะครับวันนี้เราได้กุ้งพอสมควรนะครับเป็นแม่กุ้งตัวโตๆนะครับนี่แหละครับคือความสุขของการได้ออกมาหากับข้าวไปทำกินเองนะฮะ ฝากไปด้วยนะครับสำหรับช่อง AK7 Channel นะครับใครที่ยังไม่กดติดตามใครที่ยังไม่กด Subscribe นะฮะใครยังไม่กดไลค์อย่าลืมกดให้กับพวกเรานะครับแล้วเดี๋ยวผมกับพวกหลานๆนะครับจะมาทำคลิปสนุกๆมันๆแบบนี้ให้ทุกคนดูนะครับถึงวิถีพื้นบ้านนะครับกับการหากินของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับทุกคนสวัสดี ว้าวโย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 ดูครับผลงานของพวกเรา นี่ทุกคน อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ